สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเรามาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับให้ถูกวิธีไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้นะครับเป็นไม้ฮวงหัวลี่อายุสองปีนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วแล้วเราจะทำยังไงให้โตเร็วที่สุดนะครับเรามีวิธีการที่จะบอกท่านนะฮะว่าเทคนิคตัวนี้นะครับเป็นเทคนิคการใส่ปุ๋ยไม้ฮวงหัวลี่ซึ่งไม่เหมือนกับพืชชนิดอื่นเลยท่านผู้ชมหลักการง่ายๆนะครับของไม้ฮวงหัวลี่ก็คือไม้ฮวงหัวลี่เป็นพืชระบบรากลึกนะครับและจะเจริญเติบโตช้าถ้าใส่ปุ๋ยไม่ถูกวิธีนะฮะอ่าแล้วตัวนี้พอรากลงไปลึกปุ๊บเนี่ยวัชพืชนะครับหญ้าแล้วก็วัชพืชต่างๆเนี่ยมาแย่งอาหารแย่งปุ๋ยง่ายมากท่านผู้ชมวิธีการนะครับง่ายที่สุดก็คือใช้เครื่องเจาะนะครับอุปกรณ์มีอยู่สามอย่างท่านผู้ชมที่ต้องใช้นะครับสำหรับไม้ฮวงหัวลี่อายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับวิธีการก็คือหนึ่งเตรียมเครื่องเจาะแบบนี้เราเจาะสี่หลุมนะครับสี่หลุมก็คือใช้หลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วนะครับหลุมแต่ละหลุมเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วท่านผู้ชมนี่เราเจาะไว้รอท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วแล้วก็ความลึกนะครับความลึกอยู่ที่ สี่สิบเซนนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม ประมาณหนึ่งศอกนะฮะสี่สิบนะครับสี่สิบเซนขึ้นไปแล้วก็สิ่งที่ใช้ต่อไปนะครับสำคัญมากก็คือตัวนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอเนี่ยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับท่านผู้ชม ก็บางท่านจะใช้สูตรสิบหก สิบหก สิบหกก็ได้นะครับตัวนี้หนึ่งกำมือต่อหนึ่งหลุมท่านผู้ชมหนึ่งกำมือก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมหนึ่งกำมือแบบนี้นะครับใช้เพื่อล่อรากนะครับรากของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยให้เข้ามากินในก้นหลุมนะครับตัวนี้จะดึงรากได้ใช้ดึงรากเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นมูลสัตว์ได้ทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับไก่แกบนะครับขี้ไก่แกบก็ได้ขี้บัวขี้หมู นะฮะได้หมดทุกอย่างท่านผู้ชมขี้แพะก็ได้นะครับได้หมดเลยก็ลงไปนะครับจนเต็มใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยลงไปจนเต็มหลุมไม่ต้องปิดหลุมนะครับไม่ต้องปิดปากหลุมอ่าลงไปให้เต็มหลุมเลย วิธีการง่ายนิดเดียวท่านผู้ชมเทคนิคตัวนี้นะครับเป็นเทคนิคอย่างง่ายนะครับเทคนิคอย่างง่ายของ ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเราไปเรียนรู้จากเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับท่านผู้พันสุรพลนะฮะซึ่งอยู่จังหวัดลพบุรีแล้วใช้สูตรนี้นะครับไม้ที่ปลูกสามปีสามปีนะครับท่านผู้ชมเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้ว คือมันโตเร็วกว่ามาตรฐานไปสองเท่าสองเท่าตัวท่านผู้ชมเราเคยใช้สูตรนี้นะครับแล้วก็แนะนำเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ย สวนไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ตามสูตรของเราเนี่ยโตขึ้นสองเท่าภายในปีเดียวท่านผู้ชมอันนี้ท้าพิสูจน์นะว่าได้ผลจริงแล้วก็ต้นนี้ท่านผู้ชมเราติดตามดูนะว่ามันจะโตขนาดไหนผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อีกหลุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเหมือนเดิม ตัวที่เราใส่ลงไปก็คือ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับหนึ่งกำมือต่อหนึ่งหลุมอ่าอย่างนี้ แล้วก็ลงปุ๋ยคอกไปนี่ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมนี่เลยครับ หนึ่งกำมือต่อหนึ่งหลุมนะครับต้นหนึ่งเราก็จะลงสี่หลุมแบบนี้ ท่านผู้ชมครับ สี่หลุมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเราลงเต็มแบบนี้ไม่ต้องปิดปากหลุมนะไม่ต้องใช้ดินเนี่ยมากลบปากหลุมนะครับให้ทิ้งไว้แบบนี้เลยเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาฝนตกนะฮะเวลามีความชื้นเนี่ยสามารถลงไปได้แล้วก็ถ้าสมมติว่าปุ๋ยเนี่ยต้นไม้เรากินปุ๋ยจนปุ๋ยเนี่ยมันยุบลงไปเรื่อยๆยุบลงไปจนเป็นเป็นรูนะครับเราก็จะเติมปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้ายัดเข้าไปในหลุมนี้เช่นเดียวกันสูตรนี้บอกเลยท่านผู้ชมได้ผลดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้ทุกหลุมนะฮะลงไปเลย ครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะฮะถ้าท่านท่านทำแบบนี้หนึ่งปีผ่านไป ถ้าท่านจะทำในปีที่สองนะครับหลังจากท่านลงไปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยหนึ่งปีผ่านไปนะครับถ้าท่านจะทำในปีที่สองท่านก็สามารถที่จะเจาะหลุมนะครับเจาะหลุมสลับนะครับสี่หลุม สลับทำอีกสี่ สี่หลุมสลับตรงระหว่างกลางนะครับก็จะเป็นแปดหลุมละคราวนี้ รับรองว่าสูตรนี้นะครับได้ผลท่านปลูกสามปีเส้นผ่าศูนย์กลางไม้เนี่ย สี่ถึงห้า นิ้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดามากผมจะบอกให้นี่เป็นเทคนิคขั้นสูงที่เรานำมาฝากวันในวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับดูแลเกษตรกรตอนปลูกเนี่ยจนถึงตอนตัดขายยังประเทศจีนนะครับแล้วก็ประเทศเวียดนามแน่นอนนะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตลอดไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ